ค่อยนะน้องโก๊ะ
ไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้เราจะมาเล่นชักเกยอร์รถบังคับกันนะคะ
สวัสดีครับ ใช่แล้ว
อ่าแล้วก็มีรถอยู่ทั้งหมดแปดคันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปแบ่งรถกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปน้องโก๊ะไปแบ่งรถกันครับ
โอเคครับ
มาครับน้องโก๊ะเดี๋ยวเรามาคัดเลือกรถกันก่อนด้วยการเป่ายิงฉุบนะคะเพื่อนๆใครชนะก็ได้เลือกรถก่อนเลย
โอเค
นี่เพื่อนๆก็จะมีรถหัวลากหน้ายาวนะคะ แล้วก็รถหัวลากหน้าสั้นนะคะเพื่อนๆมานะโก๊ะใครชนะได้เลือกก่อนนะ
สั้น
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เย้พี่แอมชนะ พี่แอมเอาคันนี้ดีกว่า นี่ของน้องโก๊ะคันนี้นะครับ
โอเคครับ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ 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 ยิงชุบอ้าวน้องโก๊ะชนะ เอาคันไหน
อ่ะคันนี้คันหนัก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอ๊ะน้องโก๊ะชนะอีกแล้ว
ๆรถไถ
อ่ารถไถ พี่แอมอุตส่าห์อยากได้รถไถ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ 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 เย้พี่แอมชนะ พี่แอมเอาเอารถ four wheel
โอเค
นี่นี่เพื่อนๆ ตอนนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ผูกเชือกเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
นี่เพื่อนๆ พี่แอมจะบอกว่าบางคันก็มีแบตบางคันก็ไม่มีแบตไม่มีแบตนะคะเพื่อนๆ random สุดๆไปเลย
ใช่
เพื่อนๆคิดว่าคันไหนชนะคะอ่าพี่แอมว่าของพี่แอมก็ชนะ
น้องโก๊ะก็ชนะ
มาค่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปพี่แอมชนะเพื่อนๆอ่ะเห็นไหมลากของพี่แอมไม่ไปเลยอ่ะถอยถอย
รถไม่มีแรง
ไปดีกว่า พี่แอมชนะ เย้ คู่ต่อไปกับเพื่อนๆ ก็จะเป็นรถดั้มคันใหญ่นะคะนี่ของพี่แอมนะคะเพื่อนๆ ส่วนของน้องโก้ก็จะเป็น
รถไถ
ใช่แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่เอ้ยคันไหนจะชนะคะ
ใช่
พี่แอมคิดว่าของพี่แอมเอง
ตอกนี่น้องโก๊ะก็คิดว่าของน้องโก๊ะชนะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป เย้พี่แอมชนะอีกแล้วเพื่อนๆนี่น้องโก้เป็นคนเลือกเองนะเนี่ย
ใช่
พี่แอมชนะนะคะเพื่อนๆสองตาแล้วนะไปเดี๋ยวไปคู่ต่อไปกัน
โอเค เดี๋ยวน้องโก๊ะขอเอาขึ้นก่อนนะพี่แอม
นี่เพื่อนๆคู่ต่อมานะคะ ก็จะเป็นรถแมคโครนะเพื่อนๆรถแมคโครของพี่แอมส่วนของน้องโก๊ะก็จะเป็นรถเกรด
ใช่
เพื่อนๆนี่เพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าคันไหนชนะ
ตอกติ๊ก
อันนี้น้ำหนักค่อนข้างสูสีนะคะเพื่อนๆพี่แอมก็คิดว่าของพี่แอมชนะ
น้องโก๊ะก็คิดว่าของน้องโก๊ะชนะ
คิดว่าของตัวเองชนะตลอดแต่แพ้ทุกตาเลยเพื่อนๆมาน้องโก๊ะพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเอานี่ขึ้นลืมเอานี่ขึ้น
เย้ น้องโก๊ะชนะแล้ว เย้น้องโก๊ะชนะแล้วครับพี่แอม
น้องโก๊ะชนะแล้วเพื่อนๆ
เย้
โอ้โหรถน้องโก๊ะคันจิ๋วแต่แจ๋วนะเนี่ย
เพราะมันหนักไงพี่แอม
ใช่แล้วน้องโก๊ะชนะหนึ่งตา นี่เพื่อนๆคู่นี้คู่สุดท้ายแล้วนะคะของพี่แอมก็คือรถรถหัวลากหน้าสั้นนะคะเพื่อนๆว้าวอย่างเท่เลยนะคะ
นี่ของน้องโก๊ะเป็นรถหัวลากหน้ายาวคุณปู่คุณปู่
อ่าเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าคันไหนจะชนะคะ น้องโก๊ะน้องโก๊ะคิดว่าคันไหน
น้องโก๊ะคิดว่าน้องโก๊ะชนะคะ
พี่แอมคิดว่าพี่แอมชนะ เพราะว่าของพี่แอมมันคันใหญ่กว่าของน้องโก๊ะ
เอ้ยคันใหญ่จะหนักกว่านะ
สามสองหนึ่งไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยน้องโก๊ะ เอาจะลากไปไหนเนี่ยน้องโก๊ะ
เย้ เย้น้องโก๊ะชนะ
ชนะแล้วใหญ่เลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ การแข่งชักเกยอร์ครั้งนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็เสมอกันนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
อ่าได้สองต่อสองเท่ากันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย